สำหรับผู้ที่สนใจอยากขายของออนไลน์นะคะ ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องลงทุนเอง ไม่ต้องแพ็คของเองนะคะ รับค่าคอมรายวัน รายเดือน แล้วก็โบนัสรายปีนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ คุณเข้ามาที่ Play Store เลยค่ะ โหลดจากมือถือของคุณเลย พิมพ์คำว่าโมมอค่ะ โมมอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ ตัวสีแดงๆนี้ค่ะ แล้วเราก็ดาวน์โหลดเลยค่ะ ของ Lucky ดาวน์โหลดแล้วนะคะ แล้วทีนี้คุณก็เข้ามาที่หน้ามาเลือกเลยค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราไป แล้วก็ขอเลข OTP ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาหน้านี้ค่ะ มาเลือกเอาเลยว่าเราอยากขายสินค้าประเภทไหนนะคะ สินค้าวาเลนไทน์ตอนนี้วาเลนไทน์อยู่นะ เราก็สามารถเลือกขายได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวโบนัสรายเดือนนะคะ ส่วนรายวันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะมีซื้อปุ๊บแล้วก็รับปั๊บ เพราะมีสินค้าหลากหลายที่เราสามารถที่จะรายวันแล้วก็รายเดือนได้เนี่ยค่ะ point สีแดงๆนี้นะคะ เขาเรียกว่า point มีค่าเท่ากับ 4.35 บาท ก็ 124.0 เนี่ย คูณไปเลย 4.35 บาทนะคะ แล้วก็จะมีการจ่ายผลประโยชน์ตามรายได้ของเราเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือหมวดนี้เนาะ แล้วก็หมวด e-voucher ก็มีนะคะ เป็นหมวดของ Pizza Hut เราขาย Pizza Hut ก็ได้ เราก็สามารถมีรายได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ Pizza Hut 1ถาดแล้วก็รายได้ด้วย นี่ค่ะ ถาด 500 มีรายได้เท่านี้ ถาดพันมีรายได้เท่านี้เนาะ แล้วก็นี่รายได้รายเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็โบนัสรายปีอีกเนาะ นี่ค่ะ วิลล่ามาร์เก็ตด้วยนะคะ วิลล่ามาร์เก็ตก็สามารถที่จะขายได้ ลูกค้าสามารถไปซื้อได้ทุกอย่างเลยนะ นี่ค่ะ เป็นการขาย e-voucher ลูกค้าได้รับส่วนลด แล้วก็เราก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยค่ะ แล้วก็ตรงเผงก็เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ร้านอาหารตรงเผง ให้ลูกค้าซื้อ e-voucher ไปปุ๊บเราก็สามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ หรือจะเป็นพวกเกี่ยวกับนี่ค่ะร้านอาหารที่เข้าร่วมแล้ว ตัดผมด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งกล้องอย่างเงี้ยค่ะ ยานพาหนะต่างๆ พวกเกี่ยวกับล้างรถอย่างเงี้ยค่ะ ขาย e-voucher เกี่ยวกับล้างรถเนาะ ทั่วประเทศค่ะ เครื่องแต่งกายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สนามกอล์ฟก็ได้ค่ะ สนามกอล์ฟสนามกีฬา ร้านขายยาด้วยค่ะ เราก็สามารถที่จะขาย e-voucher นี้ได้ด้วยนะคะ แล้วแต่เราสปาด้วยค่ะ สปาก็มีกลุ่ม Rest Relax ด้วยนะคะ เราก็ได้รับส่วนลดด้วยนะคะ ตอนนี้คือเงินค่าคอมมิชชั่นของเรา ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายนะคะ กลุ่มนี้รองเท้าไนกี้ นาฬิกานะคะ แล้วก็พวกแว่นต่างๆนะคะ สินค้าที่อยู่ใน TV Direct ค่ะ ก็อยู่ในนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเรา ชอบขายสินค้าแนวไหน หรืออยากแนะนำแนวไหนได้นะคะ หรือจะเป็นกลุ่มพวกผ้าอ้อมนะคะ ผ้าอ้อมอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลากหลายเลยเนาะ แล้วแต่ว่าเราถนัดด้านไหน เราสามารถเลือกขายเอารูปไปโพสต์นะคะ รูปไปโพสต์เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ถ้าลูกค้าซื้อเราก็มาสั่งในนี้ แล้วก็ พิมพ์ที่อยู่นะคะ พิมพ์ที่อยู่ให้ลูกค้า ส่งถึงมือถึงบ้านลูกค้าเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปส่งเองเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จปุ๊บนะเมื่อกี้จะดูให้ดู นี่ค่ะ1ลังปุ๊บอ่ะ มีอยู่4แพ็คนะคะ อันนี้ก็ใส่ชื่อที่อยู่ของลูกค้าไปก่อนนะคะ เราก็ใส่ชื่อไป นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการสั่งซื้อได้นะคะ ไม่มีค่าส่งด้วยนะคะ ลูกค้าจ่ายเงินแค่นี้ เราก็สามารถได้รับค่าคอมได้เนาะ อันนี้ได้รับเงินยาวๆเลยค่ะ มีทั้งรายวัน รายเดือน แล้วก็รายปี เดี๋ยวเรามาศึกษารายละเอียดกันเนาะ โอเคค่ะ